โครงสร้างเนี่ยพังทลายลงมา
ภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นความโกลาหลเราไปเจอเนี่ยผู้บาดเจ็บนอนในซากปูนที่มันทับขึ้นมานะฮะก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับอาสาทุกหน่วยงาน ก็คือยังไม่ได้นอนก็ผลัดเวรกันนะ
ความลำบากก็คือการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่
ต้องทำงานแข่งกับเวลา พยายามเร่งให้ไวที่สุดเลย
เราเชื่อว่าในเวลานี้ทุกนาทีมีค่ามีความหมายสำหรับทุกคน ในนามของเครือ ซี พี เองแล้วก็พนักงานจิตอาสา ซี พี อาสาทุกคนอยากที่จะร่วมส่งกำลังใจไปยังผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ทุกครั้งที่มันเกิดเหตุวิกฤตนะครับ เราจะเห็นเพื่อนแท้อย่าง ซี พี ที่เป็นเพื่อนแท้ในยามวิกฤตจริงๆนะฮะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือองค์กรการกุศลต่างๆ เอาไข่ไก่แล้วก็ข้าวสารตาฉัตรมามอบให้นะครับ
ซี พี ได้ระดมเข้ามาตั้งแต่ นาทีต้นๆนะครับที่ทราบว่าเกิดเหตุนี้ห่วงใย พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุจุดนี้นะครับ
เราคิดว่าเราอยู่ในธุรกิจที่เป็นส่วนของอาหารนะครับ เราก็มาสนับสนุนในส่วนของอาหารที่จะใช้สำหรับในการปรุงแล้วก็รับประทานกัน
เราก็ได้มาร่วมจิตอาสาโรงครัวพระราชทาน แล้วก็องค์กรมูลนิธิอื่นๆนะคะ ด้วยการนำสินค้าสดนะคะ มีหมู มีไก่นะคะ มีไข่ไก่นะคะ ให้กับโรงครัวเนี่ยในการที่จะทำอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงนะคะ ประชาชนผู้ที่เข้ามามีจิตอาสาในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ เดือดร้อนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ
เรามีความยินดีเต็มที่นะคะที่ที่จะให้ความร่วมมือในเรื่องของการมา support ตรงนี้นะคะ
ต้องขอขอบคุณท่านประธานอาวุโสธนินท์ เจียรวนนท์และผู้บริหารจากทุกกลุ่มธุรกิจของเครือ ซี พี ที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ส่งเสริมให้พนักงานของเราในนามของ ซี พี อาสาได้เข้าไปช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติส่วนรวมเมื่อเกิดภัยพิบัติเมื่อเกิดความเดือดร้อนต่างๆด้วย ให้พวกเราได้เกิดปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุดครับ